ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากไปกดติดตาม channel Mr. Hunter ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเขานะคะ นี่เลยวิดีโอของเขามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ ของใครวะ ก็ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีค่ะ channel niji gaming Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกับTADPOND ONAIR นะคะ ในเซิร์ฟของพวกเรานะคะ ก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน โอเคค่ะ เข้าเซิร์ฟมาแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นกับTADPOND ONAIR นะคะ นะคะเดี๋ยวก็ เราจะมาเล่น ปากว่า มินิเกมมินินะคะ นี่คือมินิเกมของเซิร์ฟเราเนาะมินิเกมของเซิร์ฟเราคือมินิเกมตอนมินินะคะ หมด2ไปลุย เราจะใช้เทคนิคการ spawn point อันแสนสุดยอดนะคะ น่าจะ spawn point เนาะ อีเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวก็ ใช้สมาธิอย่าง ในการปากกัวเล็กน้อย เมนจะเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ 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 แล้วเราจะกระโดดกลับทำไม นี่เขามาแล้ว อ้าว โอเค ไปต่อ แหลกอะ อ๋อ นี่ปังอีกก็ส ปาว สปาวบอย ครับ ใครใช้คำสั่งแมนนี่โวเป็นนะคะ ช่วยสอนหน่อยเนาะ เพราะว่าเราใช้กันไม่เป็นสักคนนะคะ ต้องการให้คน ในนี่เรื่องแมนนี่โวให้ ปังมันเอางี้เหรอ รู้สึกว่าเราต้องใช้มาตรการลับนะคะท่านผู้ชม ทำไมการเล่นกับปังมันถึงจะต้องยุ่งยากขนาดนี้ด้วย ไอ้ปัง ไม่ได้นะไม่ได้ ก็สอนอนอปังไปนะคะท่านผู้ชม <laughs> ก็ลืมบอกให้ผู้ชมไปนะว่าวันนี้เราจะมาแกล้งปังอีอี <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยว ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งแค่เล่นด้วยแต่ว่าปังมันมาแกล้งก่อนอันนี้ช่วยไม่ได้ อันนี้อยู่ที่ปังมันแล้วล่ะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ และ อย่าลืม กด ซับ ให้ กับ TADPOND ONAIR สองรอบนะคะ อี ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party, my home is the club. My stage is the dance floor, party never stop, stop. I say.